บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมสติปัฏฐาน ตั้งสติจนสติปรากฏในกายเวทนาจิตธรรมย่อมเป็น เอกายนมรรคคือทางไปอันเอกทางไปอันเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายคือของผู้ปฏิบัติทั้งปวงดังที่ พระพุทธองค์ได้ตรัสแสดงไว้และได้ทรงจำแนก แจกธรรมในทุกๆหมวด ไว้หลายข้อหลายประการสำหรับให้เหมาะแก่ชั้นของผู้ปฏิบัติจริตอัธยาศัย ของผู้ปฏิบัติซึ่ง จะเลือก ยกเอา ข้อใดข้อหนึ่งขึ้นเป็นอารมณ์ในการปฏิบัติก็ย่อมได้ทั้งสิ้นและ อันทุกๆคนนั้นย่อมมีจริตอัธยาศัยเนื่องด้วย ราคะโทสะโมหะ อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นจะฝึกปฏิบัติไว้หลายๆข้อก็ย่อมเป็นการดีดังเช่นฝึกหัดปฏิบัติ ในข้อให้กำหนดลมหายใจเข้าออกฝึกหัดปฏิบัติทำความรู้ในอิริยาบถทั้งสี่และในอิริยาบถ เล็กน้อยทั้งหลายหัดกำหนดพิจารณากายนี้ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองอาการและฝึกปฏิบัติกำหนดธาตุทั้งสี่ดังที่ได้ตรัสสอนไว้ในวันนี้ จะได้ แสดงอธิบายวิธีกำหนดพิจารณา แยกธาตุทั้งสี่ที่ตรัสสอนเอาไว้ ในข้อว่าเด็ดกล่าวคือ กายนี้ ย่อม เป็นที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราจึงปรากฏสัตตสัญญา อัตตสัญญา ความสำคัญหมาย ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อยู่ในกายนี้ ฉะนั้น จึงได้ตรัสสอน ให้พิจารณาแยกกายนี้ออกไปเป็นธาตุทั้งสี่คือ ส่วนที่แข็งแข็งก็เรียกว่าปฐวีธาตุธาตุดินส่วนที่ เหลวไหลเอิบอาบ ก็เรียกว่าอาโปธาตุธาตุน้ำ ส่วนที่อบอุ่น ก็เรียกว่าเตโชธาตุธาตุไฟ ส่วนที่พัดไหว ก็เรียกว่า วายโยธาตุธาตุลมและในหลายพระสูตรที่ได้ทรงแสดงวิธีพิจารณา แยกธาตุนี้ไว้อย่างพิสดารคือได้ตรัสสอน ให้พิจารณา อาการทั้งหลายในกายนี้ส่วนที่แข็งแข็ง ก็เป็นธาตุดินเป็นต้นและ ได้ตรัสแนะนำ ให้พิจารณาว่าส่วนใดบ้าง เป็นส่วนที่แข็งแข็งเป็นต้นบรรดามีในกายนี้ดังที่ ได้ตรัสสอนเอาไว้ ให้พิจารณา จำแนกออกไป ดังนี้ส่วนที่แข็งแข็งบรรดาที่มีอยู่ในกายนี้คือ เกศาผม โลมาขน นักขาเล็บ ดันตาฟัน ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นหารูเอ็น อัฐิกระดูก อัฐิมินยังเยื่อในกระดูก วักกังไต หะเดยังหัวใจ ยักกนังตับ กิโลมกังพังผืด ปิหกังม้าม ปภาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะกุนังสายรัดไส้ อุรริยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่าและ ได้มีเติมอีกหนึ่ง คือมัทธเกมัทธลุงกัง ขมองในขมองศีรษะก็รวมเป็นยี่สิบ อาการ และอาการอื่นใด อันเป็นส่วนที่แข็งแข็ง ซึ่งมีอยู่ในกายนี้ ก็เรียมก็รวมเรียกว่า ปฐปฐวีธาตุ ธาตุดินทั้งหมดอันหนึ่ง ส่วนที่เอิบอาบเหลวไหล บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ คือปิดตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุบโบน้ำหนองน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโดน้ำเหงื่อ เมโดมันข้น อัสสุน้ำตา วสามันเหลว เคโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาไขข้อ มุตตังมูดและ สิ่งอื่น บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ อันเป็นของเอิบอาบเหลวไหล ก็รวมเรียกว่า อาโปธาตุ ธาตุน้ำ อันหนึ่ง ส่วนที่ อบอุ่น ที่ร้อน บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ กล่าวคือ เยนะสันตัปปติ ไฟที่ ทำร่างกายให้อบอุ่น เยนะจิริยติ ไฟที่ ทำให้ร่างกาย แก่ชำรุดทรุดโทรมเยนะปริไดหติ ไฟที่ทำให้ร่างกายเร่าร้อนเยนะ อสิตะปีตะขายตะสายตัง สัมมาปรินามังกัจจติ ไฟที่ ทำให้ อาหาร ที่กิน ที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้ม ถึงความย่อยไป ได้โดยชอบและ ส่วนที่อบอุ่น ที่ร้อนอื่น บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ก็รวมเรียกว่า เตโชธาตุ ธาตุไฟ อันหนึ่งส่วนที่พัดไหว บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ก็คือ อุทธังกมาวาตา ลมที่พัดขึ้นเบื้องบน อโทกมาวาตา ลมที่พัดลงเบื้องต่ำอุทิสยาวาตา ลมที่ อยู่ในท้อง กฏฐสยาวาตา ลมที่อยู่ในไส้ หรือในกระเพาะอาหาร อังกะมังกา นุสาริโนวาตา ลมที่พัด ไปในอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลาย อัสสาโส ลมหายใจเข้า ปัสสาโส ลมหายใจออก และ สิ่งที่พัดไว้อื่นใด บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ก็รวมเรียกว่า วายโยธาตุธาตุลมในพระสูตรนี้ ได้แสดงธาตุไว้สี่ดังนี้ แต่ในพระสูตรอื่น ได้มีแสดงเพิ่มไว้ อีกหนึ่ง คืออากาศธาตุธาตุอกอากาศ ได้แก่ช่องว่างกล่าวคือบรรดาช่องว่าง บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ คือกันนัตฉิดดัง ช่องหู นาสัจฉิดดัง ช่องจมูก มุขดวารัง ช่องปากเยนะจะอสิตะปีตะขายิตังสายิตัง อัจโช หรติ ช่องที่ กลืน อาหารที่ กินที่ดื่ม ที่เคี้ยวที่ลิ้มลงไป ยัตถจะอสิตะปีกะปีตะขายิตะสายิตัง สันติทติ ช่องที่ อาหาร ที่กิน ที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้มตั้งอยู่เยนะจะอสิตะปีกะขายิตะสายิตังอโทภากานิคมติ ช่องที่ อาหารเก่า ออกไปในภายล่าง และ ช่องว่างอื่นใด บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ทั้งสิ้นก็รวมเรียกว่าอากาศธาตุธาตุอากาศตรัสสอน ให้พิจารณาแยกกายนี้ ออกเป็นธาตุทั้งสี่ หรือธาตุทั้งห้าเมื่อเป็นดังนี้ ธาตุสัญญา ความ สำคัญหมายว่าธาตุ จะบังเกิดขึ้น สัตตสัญญา อัตตสัญญา ความสำคัญหมาย ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็จะ หายไปท่านแสดงว่า ธาตุกรรมฐานนี้ เป็นเครื่องกำจัดนิวรณ์ ข้อวิจิกิจฉา คือความเคลือบแคลงสงสัยอันวิจิกิจฉา คือความเคลือบแคลงสงสัยนั้นย่อม มีมูลฐาน ตั้งอยู่ บนตัวเราของเราและเมื่อ มีตัวเราของเรา ก็ย่อมจะมีความเคลือบแคลงสงสัย ในตัวเราของเรา ในอดีตบ้าง ในอนาคตบ้าง ในปัจจุบันบ้าง ฉะนั้น ตัวเราของเรานี้เอง จึงเป็นที่ตั้งแห่งความเคลือบแคลงสงสัยทั้งหลาย เป็นส่วนมาก หรือเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นนิวรณ์และ ตัวเราของเรานี้ ก็ตั้งขึ้นที่กายนี้นั่นเอง กล่าวคือ ยึดถือกายนี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา ก็คือยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นเอง ฉะนั้น เมื่อมาพิจารณา แยกธาตุออกไปเสีย ว่าโดยที่แท้แล้ว ความที่ สำคัญหมายยึดถือว่าเป็นก้อนเป็นแท่ง จนถึงเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ สำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นตัวเราของเรานั่น หาได้มีไม่ มีสักแต่ว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม และธาตุอากาศทั้งห้านี้เท่านั้น และเมื่อ ธาตุทั้งห้านี้ ประกอบกันอยู่ชีวิตก็ย่อมตั้งอยู่ และเมื่อชีวิตตั้งอยู่ จึงหายใจเข้าหายใจออกได้ เดินยืนนั่งนอนได้และ ก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง เป็นต้นได้ อาการทั้งหลาย ในร่างกาย คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ต่างก็ปฏิบัติหน้าที่ของตนของตน และยังดำรงอยู่แต่เมื่อ ธาตุที่ประกอบกันเข้า เป็นกายอันนี้ แตกสลายดังที่ปรากฏดับลมลมหายใจเข้าออกนั้น หายใจเข้าแล้วไม่ออกหายใจออกแล้วไม่เข้า ขาดสันตติคือความสืบต่อ ดับลม เมื่อความดับลมปรากฏขึ้นธาตุไฟก็ดับ เมื่อธาตุไฟดับ ธาตุน้ำธาตุดิน ก็เริ่มเน่าเปื่อย เหือดแห้งเสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้น ความสิ้นชีวิตก็ปรากฏ และเมื่อความสิ้นชีวิตปรากฏ ร่างกายนี้ ที่เป็นร่างกายที่มีชีวิต ก็กลายเป็นศพและศพนั้น เมื่อเป็นศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ดังดังในสมัยโบราณเมื่อพิจารณาดู หรือเมื่อนึกดูถึงสภาพของศพ ก็ย่อมจะปรากฏว่า เมื่อเป็นศพที่ ตายวันหนึ่งสองวันสามวัน ก็ย่อมจะมีสีเขียว น่าเกลียดและ จะมีสัตว์ต่างๆมา จิก มากัดกิน และดังนี้ ก็จะเป็นศพที่เป็นโครงร่างกระดูก มีเนื้อเหลือติดอยู่ มีเส้นเอ็น รึงรัด และเมื่อ ปล่อยทิ้งไปยิ่งไปกว่านี้ ก็จะ ไม่มีเนื้อเหลือ แต่ยังเป็นโครงร่างกระดูก ที่มีเส้นเอ็นรึงรัด และต่อจากนั้น เส้นเอ็นที่รึงรัด ก็จะหมดไป เน่าเปื่อยไปโครงกระดูก ที่ประกอบกันอยู่นั่น ก็จะ เริ่มกระจัดกระจาย กระดูกขาก็จะไปทางหนึ่ง กระดูกแขนกระดูกตัวกระดูกบั้นเอวกระดูกซี่โครง กระดูกบ่ากระดูกคอ ฟันศีรษะก็จะไปทางหนึ่ง จึงกลายเป็น กระดูกหรือเป็นอัฐิ ที่มีสีขาวและ กระดูกนั้น เมื่อนานไปนานไป ก็จะ มารวมกัน ปนเข้าเป็นกองกอง พ้นปีออกไป และเมื่อนานไปนานไปนั้น ก็จะผุปนละเอียดไปหมด ก็เป็นอันว่า ร่างกายอันนี้ ก่อนแต่ มา ประชุมกันเป็นชาติคือความเกิด ก็ไม่มีและ เมื่อธาตุทั้งหลาย มาประชุมกันเข้า คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุอากาศคือช่องว่าง และวิญญาณธาตุคือธาตุรู้มาประกอบกันเข้าความ ตั้งครรภ์ ของมารดา ก็ปรากฏขึ้น และ ก็เริ่ม ชาติคือความเกิด จนถึงเมื่อคลอดออกมาเป็นชาติคือความเกิดที่ปรากฏ ดำรงชีวิตอยู่ ก็โดยที่ธาตุทั้งหกนี้ ประกอบกันอยู่ และ ก็ แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไปในทางเจริญคือเป็นวัยเด็กเล็กเด็กโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อม ก็เป็นความแก่ที่ปรากฏ จนถึงในที่สุด วิญญาณธาตุคือธาตุรู้ก็จุติคือเคลื่อน เมื่อเป็นดังนี้ บรรดาธาตุห้าที่ไม่รู้นั้นที่รวมกันอยู่ก็แตกสลาย ดังที่ปรากฏเป็นความดับลมเป็นต้น ดังที่กล่าวแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ร่างกายอันนี้ก็เริ่มแตกสลายแล้วก็ไปจนเป็นกระดูก แล้วก็เป็นกระดูกผุป่นในที่สุดก็เป็นอันว่า ก็ถึงภาวะที่เรียกว่าไม่มี เหมือนอย่างเดิม เดิมก็ไม่มีและเมื่อมีชาติ คือความเกิด ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิขึ้นในครรภ์ของมารดา จนถึง สิ้นชีวิตในที่สุด แล้วในที่สุดเมื่อกระดูกผุเปื่อยไปหมดแล้วก็กลับไม่มีเหมือนอย่างเดิม เพราะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่ตรัสสอนให้ปนา ว่านี้คืออนิจจะคือความไม่เที่ยง ที่ปรากฏ เป็นความเกิด เป็นความดับ จึงปรากฏ เหมือนอย่างว่า เป็น สิ่งที่ขอยืมเข้ามา ตั้งอยู่ชั่วกาลและ ปรากฏว่า เดิมก็ไม่มีแล้วก็มีขึ้น แล้วก็กลับไม่มีเหมือนอย่างเดิม ดังนี้เป็นอนิจจะคือความไม่เที่ยงและเพราะความไม่เที่ยงดังนี้จึงชื่อว่าเป็นทุกข์เพราะเหตุว่า ถูกความไม่เที่ยง คือความเกิดดับนี้บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาจึงตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จากเกิดจนถึงดับ และเมื่อเป็นดังนี้ จึงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่เป็นตัวเราของเรา เพราะบังคับให้เป็นไปตามความปรารถนาไม่ได้เมื่อบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ เพราะเหตุว่า ต้องเกิดต้องดับ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปดังนั้น จึงขัดแย้งต่อความเป็นอัตตาที่ยึดถือและ เพราะเหตุที่เป็น บังคับให้เป็นไปตามความปรารถนาไม่ได้ ต้อง เกิดดับ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จึงเป็นของที่ว่างเปล่า จากสาระแก่นสารเป็นของที่เปล่า จากความเป็นตัวเราของเรา ความเป็นตัวเราของเรานั้น เป็นความยึดถือไว้เท่านั้น ไม่ใช่เป็นสัจจะคือความจริง ความจริงนั่นก็คือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้น สติปัฏฐาน แม้ในข้อกายานุปัสสนา พิจารณากาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นี้ เมื่อตรัสสอน ให้กำหนดพิจารณา ดูลักษณะ ของกาย กำหนดลักษณะหรือเรียกว่า กำหนดรูปธรรมก็ได้ กำหนดรูปลักษณะ ของลมหายใจเข้าออก ของอิริยาบถใหญ่อิริยาบถน้อย ของอาการ สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองของธาตุ ตลอดจนถึง ของศพ ตั้งแต่เริ่มตายจนถึงเสื่อมสลายไปหมด ในที่สุด เป็นการตรัสสอนให้กำหนด รูปลักษณะ เมื่อตรัสสอนให้กำหนดรูปลักษณะดังนี้ ย่อมจะทำให้มองเห็นสัจจะคือความจริง ซึ่ง เป็น สามัญลักษณะ คือลักษณะที่ทั่วไปของสังขารทั้งปวง อันได้แก่อนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยง ทุกขลักษณะลักษณะที่เป็นทุกข์ อนัตตลักษณะลักษณะที่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ทำให้ อนิจจตา ความเป็นของเที่ยงทุกขตา ความเป็นทุกข์และอนัตตา ความเป็นอนัตตาปรากฏขึ้น ดังนี้ จึง เป็นตัวปัญญาวิปัสสนา ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ใน ทุกขลักษณะอนิจจลักษณะในอนิจจลักษณะทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะ ในอนิจจตาทุกขตาอนัตตาเมื่อเป็นดังนี้จึงเป็นไปเพื่อวิปัสสนาปัญญา อันตั้งขึ้นจากสมาธิ ที่กำหนด รูปลักษณะของกาย สมาธิที่ตั้งกำหนด รูปลักษณะของกาย ตามที่ตรัสสอนนี้ จึงเป็นวิธีที่ ให้ได้วิปัสสนาปัญญา ใน สามัญลักษณะเป็นตัวปัญญา ดังที่ตรัสเอาไว้ ว่าตามเห็นเกิด ตามเห็นดับเป็นธรรมดา ตามเห็นทั้งเกิด ตามเห็นทั้งดับเป็นธรรมดาดังนี้ ฉะนั้นการปฏิบัติในสติปัฏฐาน ตั้งสติเบื้องต้น กำหนดรูปลักษณะของกาย ก็ทำให้ได้สมาธิ และ ทำให้ได้วิปัสสนาปัญญา อันเป็น ตัว ปัญญาที่ให้ได้วิมุตติความหลุดพ้น จากกิเลสและกองทุกข์ แม้จะชั่วระยะหนึ่ง เร็วหรือ มากหรือน้อย ตามสมควรแก่กำลังปฏิบัติ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป